มีเป็นใจสู้ของนักเตะนะแล้วเขาก็พยายามที่จะเอาประตูคืนแล้วก็ไม่ถอยอ่ะมันก็มาได้ช่วงทดสองลูกเนี้ยก็ถือเป็นชัยชนะที่อย่างที่บอกเกมที่แล้วที่ให้สัมภาษณ์กับ SL ไปว่า ด้วยปัญหาตัวนักเตะที่เรามี ในการหมุนน้อยแล้วเพราะว่าตัวต่างชาติและตัวหลักเจ็บเยอะอะไรเงี้ยก็ทำให้เราต้องวางสถานการณ์แต่ละเกมโดย เรื่องของการเลือกตัวผู้เล่นแล้วค่อยวางแท็กติกมันก็เลยต้องเอาตัวรอดในแต่ละเกม ในสถานการณ์แบบนี้ซึ่งวันนี้เราสามารถทำได้ในการเอาตัวรอดแต่ว่ามันก็เป็น ช่วงท้ายเกมจริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งก็ถือว่า3แต้มสำคัญที่ทำให้เรา เขาเรียกอะไรชุ่มชื่นหัวใจและกลับมา มี ถึงแม้จะเหนื่อยแต่มันก็มี เขาเรียกอะไร กำลังใจที่จะเล่นในเกมต่อไปอะไรเงี้ย
ครับ ช่วงพักเบรกทีมชาติไปเนี่ยครับได้มีเวลาพักในเรื่องของสภาพร่างกายนักเตะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมว่าได้พักมันไม่ได้พักจริงๆหรอกเพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะคือหยุดแค่ช่วงฟีฟ่าเดย์ไม่กี่วันแต่ว่านักเตะพักอ่ะเพราะว่าเขาต้องพักไปเลยแล้วถึงกลับมาซ้อมด้วยสภาพร่างกายที่เขายังไม่หายเหนื่อยเลย แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปเติมความฟิตเขาได้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเขายังล้าทั้งร่างกายและก็สมองเงี้ยอย่างพวกตัวทีมชาติที่ไป4คนก็เล่นเกือบเต็ม2แมตช์2คน3คนอะไรเงี้ยพอกลับมาปุ๊บก็เหมือนเขาไม่ได้พักเลยในช่วงฟีฟ่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ squad ที่เรามีมันก็ต้องหมุนตัวที่เรามีก่อนเพื่อให้พวกทีมชาติได้พักบ้างอะไรเงี้ยอย่างเตอร์เงี้ยวันนี้เราก็พยายามพักเขาเพราะแมตช์ที่แล้วเขาก็เล่นมาแล้วก็อย่างนิวเองก็เพิ่งเล่นแมตช์ที่แล้วแล้วแมตช์นี้เราก็ให้เล่นเต็มแหละ ก็หลายอย่างก็เป็นการอย่างที่บอกปีนี้มันการบริหารทั้งตัวนักเตะและบริหารทีมบริหาร เขาเรียกอะไรบริหารตัวผู้เล่นด้วยเพื่อให้ ได้ผลลัพธ์ ที่ไปในทางบวกแล้วก็ได้ผลลัพธ์ในเรื่องของ พอหมุนตัวผู้เล่นแล้วตัวผู้เล่นหลักได้พักตัวผู้เล่นที่เป็นตัว reserve ก็ได้ ลงไป เล่นตาม สถานการณ์ที่แต่ละเกมที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็พยายามที่หมุนตรงนี้ให้ได้เพราะว่ามันยังเหลืออีกหลายแมตช์เหมือนกันแล้วก็ พอเปิดช่วงฟีฟ่าเดย์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะเจอแบบนี้อีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ต้องค่อยๆบริหารแต่ละเดี๋ยวมองเกมต่อเกมมากกว่าเนี่ย
พูดถึง ธีรศิลป์นะครับวันนี้
ครับ
ลงไป
ก็ เราพยายามใช้มุ้ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะเราไม่ได้พยายามที่จะเขาเรียกอะไร ตะบี้ตะบันใช้มุ้ยอ่ะทั้งที่เรารู้แหละว่าเราสามารถใช้มุ้ยได้90นาทีแต่เราก็พยายามที่จะบริหารว่าแมตช์ที่แล้วมุ้ยเล่นไป70นาที แล้วก็แมตช์นี้ เขาควรจะได้พักก่อนแล้วเพื่อที่จะลงไปเป็นตัวเปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วก็เกมต่อไปเราพยายามที่บริหารแบบนี้เพื่อหา เขาเรียกอะไรใช้ประโยชน์จากมุ้ยให้คุ้มที่สุดเท่าที่แท็กติกเรามีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็จะเห็นว่าบางเกมมุ้ยลง90บางเกมมุ้ยลง70บางเกมก็ต้องพักบ้างเพื่อสแปร์ไว้อะไรเงี้ยเพราะว่า ตัวผู้เล่น เราเจ็บค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต้องหยุดให้ balance พอสมควรแล้วก็มุ้ยก็อย่างที่บอกวันนี้ก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องเปลี่ยนเข้าไปลงครึ่งหลังแน่นอนอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็แน่นอนก็หาพื้นที่ในบล็อกได้ดีแล้วก็จบจังหวะจบสกอร์ก็ทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็มีจังหวะหลายๆจังหวะที่เขาทำได้ดี
หลังๆเห็นพี่แบนนะครับชอบพยายามให้มุ้ยเล่นตัวต่ำลงอันนี้เป็นบทบาทใหม่ของมุ้ยไหมครับ
ใช่เพราะว่า ลดการปะทะจากคู่เซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ย หรือแม้แต่บางทีเราให้เขาเล่นหน้าเป้าเราพยายามที่จะ เพื่อสร้างแทคนิคเพื่อให้เขาเล่น false nine เพื่อให้ลดการปะทะจากตัวเซนเตอร์ต่างชาติที่สูงใหญ่ซึ่ง
อืม
ถ้าเป็นเมื่อก่อนสภาพร่างกายมุ้ยในวัยที่ยัง ฟิตอ่ะ มุ้ยจะปะทะได้หมดแต่ว่าตอนนี้เขา30กว่าแล้ว37แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้แท็กติกให้เหมาะกับมุ้ยเพื่อให้เขาสามารถแสดงศักยภาพได้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดประโยชน์กับทีมที่สุดแล้วเขาก็ลดอาการบาดเจ็บลดอาการปะทะจากคู่ต่อสู้ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ขอบคุณครับพี่แบนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ